ในยามที่ประเทศตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตจากไวรัสโควิด -19 ภาพความเดือดร้อนของประชาชนจากสภาพปัญหาเศรษฐกิจมักมีให้เห็นเสมอ เช่นเดียวกับภาพที่ไม่เคยเลือนหายเมื่อความลำบากใจกายเกิดขึ้น ก็คือภาพน้ำใจและการเกื้อกูลจากพระสงฆ์ตลอดจนภาครัฐเอกชนที่ไม่ทอดทิ้งกัน
ทาง คณะสงฆ์ โดยมหาเถรสมาคม ร่วมกับรัฐบาล ซึ่ง ในส่วนของภาครัฐก็มี กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ได้ร่วมกับ ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดยานนาวา และ ทั่ว ราชอาณาจักร ได้จัด กิจกรรม จิตอาสาในการช่วยบำบัดทุกข์ ภัย ตลอดมา ในคอนเซปต์ที่ว่าเมื่อ ในยามปกติ ญาติโยมชาวบ้านไม่ทอดทิ้งพระไม่ทอดทิ้งวัด ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ พระสงฆ์และวัดก็ไม่ได้ทอดทิ้งญาติโยมประชาชนชาวบ้าน ได้ เป็น ศูนย์กลางในการนำ บุญ จากจิต อาสา ผู้ที่มีความ พร้อมในการที่ให้การ สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้ที่ประสบภัย โดยเฉพาะในเรื่องของความ ขาดแคลนในเรื่อง ปัจจัยสี่ ได้นำมา มอบแก่ผู้ที่ขาดแคลน ตลอดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงบัดนี้
ภาครัฐโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ร่วมกับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่มีศักยภาพและความพร้อมดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชุมชน ครั้งนี้ร่วมกับศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา จัดเครื่องอุปโภคบริโภคภายใต้โครงการศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน รวมพลังบวรสู้ภัยโควิด -19 มอบกับผู้แทนชุมชน ผู้แทนหน่วยงานในเขตสาทรกรุงเทพมหานครกว่า 600 ชุด เพื่อบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือประชาชน
กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
แม้ถุงยังชีพไม่ได้มีมูลค่ามากมาย แต่ในสภาวะเช่นนี้ นี่คือถุงแห่งน้ำใจที่มีมากล้น ช่วยเหลือผู้คนให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากมาแล้วหลายหน
สิ่งที่เรารู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ ดีใจอย่างมากคือวัด นะคะ วัดยานนาวานี้เป็นที่พึ่งของคนในชุมชนบ้านแบบตลอดมาตั้งแต่โควิดครั้งที่1ที่2แล้วก็เข้าครั้งที่3นะคะ วัดเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่เคยทอดทิ้งชุมชนเลยค่ะ
เราได้รับอานิสงส์จากทางท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ของทางวัดยานนาวาที่ไม่ได้ทอดทิ้งชุมชน ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ทางประธานชุมชน ได้มอบให้กับทางผู้ที่ได้รับผลกระทบจากรอบนี้ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว เรายังมี ทางวัดยานนาวาเป็นที่พึ่ง และหน่วยงานทางราชการ
การดำเนินการดังกล่าวสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของวัดพระสงฆ์ในการเป็นศูนย์รวมจิตใจ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และแสดงถึงอัตลักษณ์ของสังคมไทยที่เชื่อมร้อยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียนราชการ การเกื้อกูล แบ่งปัน ทั่วถึง เท่าเทียมกันอย่างแท้จริง